ไหนอาซีกินอะไรเนี่ย อ่ะลูก
ข้าวผัด
ข้าวผัดอะไรแม่
ข้าวผัดปู
ข้าวผัดปูโอ้โหกินข้าวผัดปูด้วย นะครับ
สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับคุณพ่อของซีก็มาอยู่ที่หน้าศาลจังหวัดชลบุรีของเรานะครับสำหรับคลิปนี้ครับคุณพ่อของซีนะครับก็พาซีแล้วก็คุณแม่ของซีนะครับมากินข้าวนอกบ้านกันนะครับ
หืม อืม เสร็จแล้วนะครับ อืมคืออะไรแม่ ไหนไหนดูก่อนดูก่อนนี่คืออะไรเนี่ย แพนเค้ก
มานี่ลูกไป
ช็อกโกแลตกรอบๆของอาซีนะครับ เดี๋ยวเราจะไปกินร้าน ร้านปลาเผากันนะครับ โหดูครับท่านผู้ชมครับน่ากินมากเลย นะครับ อ่ะป่ะเดี๋ยวเราจะเข้าร้านนี้นะครับร้านราชาปลาเผานะครับ อ๋อโอเค นะครับ ดูดูครับน่ากินมากเลย น่ากินมากเลย ดูอาซีอาซีอาซีกินอะไรลูก
แพนเค้ก
แพนเค้กมันคืออะไรลูกอธิบายให้พ่อฟังดิลูก หืม
อ่าเดี๋ยวขออนุญาตสั่งปลาแป๊บหนึ่งเอาเป็นสองแปดนะคะสองร้อยแปดสิบเนาะโต๊ะแปดสิบ
อ่ะเดี๋ยวให้คุณแม่นะครับสั่งอาหารก่อนนะครับ
สี่ ค่ะ
เดี๋ยวไหม
เมนูแรกของเราก็มานะครับคือปลาเผานะครับ มีอะไรบ้างเนี่ยแม่เนี่ย มีปลาเผา มีน้ำจิ้มนะครับแล้วก็วุ้นเส้นเนาะเออแล้วก็ผักนะครับ ผัก มีปลาเผานะครับหอมมากครับปลาเผาครับ
แต่อันน้ำจิ้มอันนี้สิกินได้คือมันไม่เผ็ด
มันจะเป็นปลาทับทิมใช่ไหมแม่
มันเป็นหวานหวานนะสิลองจิ้มดูสิน้ำจิ้มหวาน
แม่ก็เรียกปลาทับทิมใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออนะครับ สำหรับตัวนี้เท่าไหร่เนี่ยแม่สองร้อยแปดสิบนะครับสองร้อยแปดสิบ ก็ถือว่าไม่เล็กไม่ใหญ่มากเนาะ ดูให้ให้คุณแม่ชิมดิรสชาติเป็นไงบ้าง นะครับ เดี๋ยวอีกสองเมนูครับเรายังไม่มาครับก็จะเป็น ข้าวผัด ข้าวผัดกับ อ่ากับต้มแซ่บนะครับ อ่านะครับตอนนี้ก็เมนูของเราก็มาครบแล้วนะครับก็มีอะไรบ้างเนี่ยมีข้าวผัด นะครับ แล้วก็มีต้มแซ่บ แล้วก็ปลาเผาเนาะเออเดี๋ยว
แม่หนูขอชิมอันนี้เลยนะ
เราให้อาซีกับคุณแม่นะครับรับประทานอาหารกันเลยดีกว่านะครับอ่า
ไม่ได้อ่ะ
สำหรับอากาศก็ถือว่าโอเคครับ ก็ถือว่าไม่ดึกสักเท่าไหร่นะครับ ไหนลูกอะไรลูก อ๋อ อ๋อ มันคือรูปภาพลูก มันคือรูปภาพลูก เนาะ เออ อ่ะ เดี๋ยวเรามารับประทานอาหารกันก่อนเลยดีกว่านะครับ ไหนอาซีกินอะไรเนี่ย อ่ะลูก
ข้าวผัด
ข้าวผัดอะไรแม่
ข้าวผัดปู
ข้าวผัดปู โอ้โห กินข้าวผัดปูด้วยนะครับ อ่ะ โอเคครับ เดี๋ยวให้คุณพ่อมารับประทานอาหารก่อนนะครับ เดี๋ยวแค่นี้ก็ก่อนนะครับ ข้าวน้อยเกินไปไหมแม่เนี่ย โอ้ เนื้อปลา มันใหญ่มากๆเลยจ้าอืม ไม่เป็นไรลูก เอาใช้มือเลยได้ไหมเนี่ย ดีกินข้าวเยอะๆนะลูก ร่างกายจะได้แข็งแรง เอาเอาข้าวใส่ด้วย โอ้โห นะครับ ตอนนี้ครับเราก็กินปลาเผาไปครึ่งตัวแล้วครับ ตอนนี้ครับ อร่อยไหมแม่ โอ้ครับ อร่อยมากครับ ตอนนี้ครับที่ขายดีที่สุดครับคือข้าวผัดนะครับ ขายดีมากเลย จะหมดชามแล้ว <laughs> เดี๋ยวคุณแม่กินอืมร้านนี้ที่เรามานั่งคือร้านอะไรแม่ ร้านราชาปลาเผาใช่ไหม เออ ก็ถือว่ารสชาติถือว่าใช้ได้นะครับ เนื้อปลาก็นุ่มหวานหอมนะครับ ถือว่าใช้ได้ครับ แล้วก็รสชาติของข้าวผัดก็ร่วนซุยนะครับ หอมหวานมันเค็มครับ รสชาติก็ถือว่าใช้ได้เหมือนกันครับ ส่วนของต้มแซ่บก็รสชาติจัดจ้านดีนะครับ ใช้ได้มากครับ อ่ะโอเคครับ ตอนนี้ครับเราก็กินกันเสร็จแล้วเนาะอาซีอาซีกินเสร็จยังลูก อร่อยไหมลูก โอ้โห เดี๋ยวเราเช็คบิลนะลูกเนาะ อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวเราให้คุณแม่ครับเช็คบิลเลยนะครับ โห อิ่มมากนะครับ วันนี้ครับ หมดเลยครับ กินหมดเกลี้ยงเลยนะครับ ข้าวผัดนะครับ อ่า แล้วก็ปลาเผา แล้วก็ส่วนของต้มแซ่บก็หมดนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราเช็คบิลก่อนนะครับ เช็คบิลนะครับ เดี๋ยวก็จะเดินทางกลับบ้านกันนะครับ
ต้มแซ่บเจ็ดสิบ แล้วก็มีข้าวผัด เครื่องดื่มอะไรบ้างจ๊ะ มีน้ำเปล่า
เครื่องดื่มมีน้ำเปล่าครับ
น้ำเปล่าขวดใหญ่
ครับ ขวดใหญ่ครับ
น้ำน้ำแข็งหนึ่งเนาะ
ครับ น้ำแข็งหนึ่งครับ
ห้าร้อยพอดีจ้า
ครับ อ่า ก็เช็คบิลไปแล้วครับ ห้าร้อยบาทครับ ถือว่าอิ่มมากครับ อร่อยมากเลยครับ อ่า นะครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางกลับบ้านกันแล้วเนาะ อ่า นะครับ อ่ะซี อร่อยไหมลูก
อร่อยมาก
โอ้โห ได้กินอะไรบ้างลูกวันนี้ลูก
กินกับข้าว
โอ้กินอะไรเยอะปะล่ะ กินอะไร กินอะไรบ้าง โอ้โห กินข้าวผัดเนาะ อ๋อ ข้าวผัดปูกับอะไรลูก ฮะ เนื้อปลาเผาใช่ไหมหวานไหมลูก ฮะ เดี๋ยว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 นะครับ ก็ อ่า เดี๋ยวเราจะเดินทางกลับบ้านนะแม่เนาะ เดี๋ยวเราจะไปทางไหนแม่ สะพานใหม่ สะพานใหม่ครับ เดี๋ยวเราขับรถชมวิวสวยๆ แสงไฟใช่ไหมลูก เออ นะครับ ก็ของช่วงนี้ก็เวลาเท่าไหร่เนี่ย หนึ่งทุ่มกว่าเนาะ
คุณพ่อคุณพ่อคุณพ่อดูหนู
จ้าจ้าจ้า เอ๊ะนี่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 มีเสน่ห์ด้วยป่ะอาซี่โอเค พร้อมยังลูก ป่ะเดี๋ยวเราขับรถชมวิวกัน เดี๋ยวเราจะไปดูอะไรลูก
ดู
ฮะ เราจะไปดูเรือกระดูปลาใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
ปลานะครับ ออกเดินทางกันเลยนะครับ
เราไปหาปลามาทอดกินดีกว่า
โอเคครับ
อืม
เดี๋ยวเราขับรถกลับบ้านกันเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายนะแม่เนาะ เลี้ยวซ้ายเรียบชายทะเลบางซ้ายกันเล
ไปถ่ายทะเลไหม
ย นะครับ ต้องใช้ความระมัดระวังด้วยนะครับ ขับรถ นะครับ นู่นนะครับ เดี๋ยวเราไปขับรถเล่นกันสักหน่อยนะแม่เนาะ ไป
ฟังฟัง
นะครับ ก็ใช้ความระมัดระวังหน่อยครับ ช่วงนี้ รถลานะครับ เยอะแยะมากมายเลยนะครับ โอ้โห ช่วงของวันอาทิตย์ครับ ขับรถต้องใจเย็นๆนะครับ โอ้ สวยมากเลยนะครับ สวยไหมลูก
สวย
โอ้โห ดูนะครับ สวยมากๆเลยนะ
พ่อคุณแม่หนู ดูวิว
นี่ไงลูกดูไปเลย
ไม่หนูอยากดูวิวแบบนี้อ่ะ
อ๋อหนูอยากจอดรถเหรอคะ
ใช่
มันจะดีเหรอคะลูก เพราะว่าตอนนี้เราก็ควรจะ กลับบ้านเพื่อ ไปนอนนะคะลูก
อืมหนูอยากจอดเล่นดูวิว
อ่าพ่อโทษลูกอยากจอดวิว จอดดูรถดูวิว เนี่ยดูโค้งน้ำตรงนี้แล้วก็มองดูนะ มีไฟไฟ มีดูไฟดูไฟ
ว้า
ว้าวเราก็เราก็จอดรถกันแล้วนะคะ
ว
จะออกไปรับลมกันนิดนึง เพราะว่าสิเขาอยากจะรับลมนะคะ เชิญไปด้วยกันเลย
<laughs> ระวังระวังระวัง ดูสิสนุกสนานร่าเริงมากๆเลยนะครับท่านผู้ชมครับ โอ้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 ดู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  ดูดูดู รถนะครับ
แม่พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
อ่าพอแล้วมาเลยโอเคลงมาลงลงมาลงลงมา อ่าค่อยค่อยค่อยลงมาลงลงมา <laughs> อ่ะระวังระวัง
แม่หนูอย่าดู ดูวิว คุณแม่หนูอย่าดู ลง
ขยะ
ตกลงไปแล้วอะไรต่อ ลงไปแล้ว
ฮะ
ไม่ได้แล้วอะไรต่อ
อ่าโอเคครับเดี๋ยวเราจะเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับก็สำหรับวันนี้ครับคุณพ่อของซีครับได้พาซีแล้วก็คุณแม่ของซีครับมากินอาหารนะครับหน้าศาลจังหวัดชลบุรีของเรานะครับก็ช่วงของทางขากลับนะครับก็แวะลงมานะครับชม วิว ชิลๆครับที่ สะพานใหม่เรียบชายทะเลบางทรายของเรานะครับก็รับลมนะครับก็ถือว่าสดชื่นเนาะอ่าโอเคเดี๋ยวเราจะเดินทางกลับบ้านกันแล้วอ่าโอเคอาซีสำหรับคลิปนี้อะไรลูก
สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
เอายืนนิ่งๆพูด
<laughs> อ่านิ่งๆก่อนนิ่งๆก่อนนิ่งๆ
สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดี
อ่าสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ครับคุณพ่อของซีอาซีแล้วก็คุณแม่ของซีครับก็ขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
ๆไปลูกไป
<laughs> อ่าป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 ่าโอเคเดินทางกลับบ้านค่ะขวัญเอ้ยขวัญมาลูก